สวัสดีครับแอดมินโปรเบเกอร์นะครับ จากเพจ JSB Trading นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวกระจกนะครับ CNC นะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับ รหัส SF088 นะครับ เป็นกระจกทรงสามเหลี่ยมขายาวนะครับ นี่นะครับ กระจกจะเป็นสีฟ้าตัดแสงนะครับ ตัวกรอบเป็นอลูมิเนียมนะครับ CNC นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ขาสีทองนะครับ ตัวกระจกนะครับจะมีประมาณ4สีนะครับ สีดำทั้งชิ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นสีแดงดำตัวสีแดงก็คือสีนี้นะครับ ตัวขาเป็นสีแดงนะครับ กรอบสีดำแล้วก็สีทองดำก็คือตัวนี้เลยนะครับ ทองดำแล้วก็น้ำเงินดำนะครับ ก็ขาเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวกรอบสีดำนะครับ นี่นะครับ ในหนึ่งชุดก็จะมีมาให้อย่างนี้เลยนะครับ มีกระจกไอ้ขาน็อตกระจกนะครับ เกลียวซ้ายเกลียวขวานะครับ เกลียวเล็กเกลียวใหญ่นะครับครบหมดแล้วก็หูนะครับ แบบนี้นะครับ สนใจกระจกนะครับอลูมิเนียม CNC นะครับ รหัส SF088 นะครับ สามเหลี่ยมขายาวนะครับ สามารถติดต่อสอบถามฝ่ายขายของบริษัท JSB ได้ทั่วประเทศนะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @JSB Trading นะครับ ขอบคุณครับ